วช.ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
ปัจจุบันมุ้งครอบยังคงใช้กันอย่างแพร่หลาย และมีการพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานของผู้ใหญ่อีกด้วย แต่ปัญหาหนึ่งของการใช้มุ้งครอบ คือการซักทำความสะอาด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้อาจารย์ธนกฤตสุขมามรและนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพนครไทย จังหวัดพิษณุโลก คิดประดิษฐ์เครื่องซักมุ้งครอบขึ้นมา เพื่อเป็นทางออกของปัญหานี้ โดยเครื่องนี้จะใช้หลักการเดียวกับเครื่องซักผ้า คือใช้แรงหมุน แต่จะเป็นแบบแนวขวาง อาศัยกำลังจากมอเตอร์ ที่ดัดแปลงจากเครื่องซักผ้าเก่า ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
ขั้นแรกนะครับ เอาท่อ PVC เปิดฝา แล้วก็เติมน้ำประมาณ 5 ลิตร กับผงซักฟอกลงไปนะครับนำมุ้งครอบโดยด้านบนเอาด้านบนลงไปก่อนนะครับ ลงไปในท่อ ใช้ท่อ PVC ขนาด 3 นิ้ว เสร็จแล้วก็ปิดฝา ซึ่งมุ้งครอบนี้จะเป็นขนาดกลาง พอปิดฝาให้แน่นเสร็จแล้วก็นำท่อ PVC ลงไปในรางลูกกลิ้ง ใช้เวลาซักประมาณ 10 นาทีนะครับพอเสร็จแล้วก็นำมุ้งครอบนะครับ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปตาก
แม้เครื่องซักมุ้งครอบเครื่องนี้จะเป็นเพียงเครื่องต้นแบบ แต่จากการนำมุ้งครอบมาทดลองซัก ผลที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจ เพราะมุ้งครอบที่ซักจากเครื่องนี้สะอาดเหมือนใหม่ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องมีการพัฒนาและต่อยอดกันอีกต่อไป
ต่อไปก็จะมีการพัฒนาหนึ่งก็คือในการทำให้มุ้งครอบ สลัดน้ำออก จากมุ้งครอบให้ได้ โดยการอาจจะเป็นการเจาะรู ที่ท่อ PVC ในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็ในการปั่นก็น่าจะปั่นไปกลับไปกลับมาเหมือนเดิม ให้น้ำออกจากมุ้งครอบให้ได้ อันที่สองก็คือในการล้างพอซักปั่นแห้งให้น้ำจากแฟบออกไปแล้วนะครับก็โดยการ เอา หาท่อแล้วก็ใส่น้ำสะอาดเข้าไปแล้วก็ให้ล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาปั่นแห้งโดยก็ ต้องเปลี่ยนท่อใส่ไปในท่อที่มีการเจาะรูเข้าไปก็ปั่นให้แห้งเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดเพื่อในการฆ่าเชื้อโรคประมาณ 80% ที่สามารถซักแล้วสามารถสะอาดอีก 20% ก็ต้องไปต่อยอดในการปั่นแห้งแล้วก็ล้างน้ำสะอาด ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาต่อไป
ถ้ามุ้งครอบยังคงเป็นที่ต้องการของผู้ใช้ ในอนาคตเราอาจจะเห็นเครื่องซักมุ้งครอบวางจำหน่ายก็เป็นได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร 02-561-2445 ต่อ 530